มีข่าวดีนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการตรวจเครดิตบูโรนะครับที่จะมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยบริการตรวจสอบผ่านระบบออนไลน์ที่ไปรษณีย์ 121 แห่งทั่วประเทศ โดยบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือเครดิตบูโรนะครับในการเป็นตัวแทนรับคำขอตรวจเครดิตบูโรทั่วประเทศ เพื่อเปิดให้บริการตรวจสอบข้อมูลด้านสินเชื่อของบุคคลด้วยระบบออนไลน์ณที่ทำการไปรษณีย์ 121 สาขาทั่วประเทศ ซึ่งถือเป็นช่องทางใหม่ล่าสุดในการตรวจเครดิตบูโรเพื่อให้ประชาชนได้ใช้บริการอย่างทั่วถึง รวดเร็วและสะดวกมากยิ่งขึ้น เพียงใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับเสียบเข้าเครื่องอ่านข้อมูล และใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีก็ทราบผลการตรวจสอบข้อมูลเครดิตแบบสรุปโดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม หรือถ้าหากต้องการทราบรายงานเครดิตบูโรฉบับเต็ม อันนี้ก็สามารถแจ้งความประสงค์นะครับได้แต่ว่าต้องเสียค่าบริการ 150 บาท และจะได้รับรายงานดังกล่าว กลับภายใน 7 วันทางไปรษณีย์ลงทะเบียน โดยไปรษณีย์ก็ยืนยันนะครับว่าประชาชนสามารถมั่นใจได้ว่าข้อมูลทั้งหมดจะเป็นความลับ เริ่มให้บริการแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป